กันที่เรื่องราวดีๆนะคะของทีม Sky Doctor ที่ช่วยเหลือชีวิตคนค่ะ ซึ่งชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 นำอากาศยานนั้นรับผู้ป่วยฉุกเฉินส่งรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดอากาศยานแบบฮท212 ของกองทัพบก ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลศรีสังวาลช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเด็กชายอายุ 14 ปี ซึ่งมีโรคประจำตัวคือโรคทาลัสซีเมีย แล้วก็เกิดภาวะช็อกจากการเป็นโรคไข้เลือดออก โดยได้ยกตัวจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปส่งยังสนามเฮลิคอปเตอร์กองพลทหารราบที่ 7 เพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้เองนะคะกองทัพบกแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ในการส่งผู้ป่วยฉุกเฉินที่อยู่ตามแนวชายแดน และถิ่นทุรกันดารเพื่อให้สามารถช่วยชีวิตประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีค่ะ